พลอย เฌอมาลย์หวานไม่แผ่ว อวดรูปคู่โต้งทูพีรักหวานฟุ้งเต็มเฟรม ตั้งแต่เปิดตัวก็หวานกันไม่แผ่วจริงๆ ต้องยกให้เป็นคู่หวานคลั่งรักยืนหนึ่งไปเลยสำหรับคู่ของนักแสดงสาว พลอย เฌอมาลย์ กับหวานใจแรปเปอร์โต้งทูพีที่ตอนนี้ทั้งคู่แทบจะไม่ห่างกันเลย เรียกว่าเห็นพลอย ก็ต้องเห็นโต้งเคียงข้างอยู่ใกล้ๆไม่ห่างกันบอกเลยว่าแต่ละโมเมนต์นั้นหวานเจี๊ยบมากๆ ล่าสุดพลอย บินไปอังกฤษหลังจากที่โต้งทูพีได้เดินทางไปล่วงหน้าแล้ว ซึ่งหลังจากที่พลอย landing อังกฤษแล้วได้แท็กหาโต้งเป็นอย่างแรกพร้อมกับบอกว่าให้มาหาอย่างด่วนๆ เพราะคิดถึงมากนั่นเอง และหลังจากที่ทั้งสองคนได้เจอกันแล้ว ความหวานก็พุ่งปรี๊ดขึ้นตาเลยทีเดียว เพราะแต่ละช็อตนั้นน้ำตาลยังต้องยอมพ่ายแพ้ให้ไปเลย พลอย เฌอมาลย์คนจริง โพสต์ภาพคู่โต้งทูพี เช็คอินร้านอาหารที่ลอนดอนให้แฟนๆได้เห็นกันพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ยูบคู่ หลังจากนั้นหนุ่มโต้งก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าว เป็นรูปอีโมจิจูบรูปหัวใจสามดวง แถมยังแท็กชื่อฝ่ายชายไว้ที่หน้าอกตนเอง ประกาศความเป็นเจ้าของกันสุดๆ ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันใหญ่กับรูปคู่ขึ้นรูปแรกของโพสต์ หลังจากที่ซ่อนเอาไว้ด้านในไม่ยอมขึ้นหน้าปกมานานหลายโพสต์ แถมในสตอรี่ก็พากันถ่ายรูปของแต่ละฝ่ายขณะออกเดท โดยโต้งโพสต์รูปพลอยและพลอยโพสต์รูปโต้ง รีโพสต์กันไปมาบอกเลยว่าภาพนี้ความรักฟุ้งเต็มเฟรมมาก เป็นอีกหนึ่งข่าวที่แฟนคลับรอมานานมาก หลังจากนั้นมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ คุณมัมน่ารักที่สุดเอสในที่สุดในที่สุดเอสสิ่งที่รอคอยกรีดเอส ชอบน้องพลอยสวยน่ารักเซ็กซี่ดูดีครบมากที่ชอบหนู หน้าเหมือนกันยังกะแฝด กรีดกรีดดังดังรูปคู่ที่รอคอยเช้าที่สดใสมือถือแดดดีหน้าจอรูปคู่เปิดตัวด้วยค่ะ หวานมากกกก ดีต่อใจ กรีดยูบคู่ ขึ้นรูปแรกกบอุ๋งอุ๋ง รูปคู่ที่รอคอย